สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านอาหารอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนทำข้าวกั้นจิ้นอร่อยๆกันนะคะ ข้าวกั้นจิ้นก็จะเป็นอาหารทางภาคเหนือค่ะ ทานกับแตงกวานะคะ แล้วก็มีส่วนของกากหมูกระเทียมเจียวค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆนะคะ ตอนแรกเราก็จะทำส่วนของกากหมูกระเทียมเจียวค่ะ ปริมาณส่วนผสมพี่จะขึ้นให้ในแต่ละขั้นตอนนะคะ ถ้าใครดูไม่ทันสามารถกดดูเพิ่มเติมใต้คลิปกันได้ค่ะ การเจียวกากหมูไม่ให้ติดหม้อหรือว่าติดกระทะควรใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เป็นน้ำเปล่าธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เกลือ กากหมูถ้าโดนเกลือนิดเดียวเขาก็จะมีรสชาติอร่อยขึ้นมาเองค่ะ ถ้าใครชอบผงชูรสก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราจะผัดไปแบบนี้จนน้ำแห้งนะคะ ถ้าน้ำแห้งน้ำมันเริ่มออกมาแบบนี้แล้ว ก็ลดไฟลงเป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ คนเป็นระยะนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ต้องคนบ่อยค่ะ นี่คือกระเทียมนะคะ สับเรียบร้อยเตรียมไว้รอเลยค่ะ ปริมาณนี้แล้วแต่ชอบนะคะ สำหรับกากหมูกระเทียมเจียวค่ะ เพื่อนๆสามารถลดลงทำตามต้องการได้นะคะ พอเจียวกากหมูได้สักพักนะคะ เริ่มเหลืองแล้วน้ำมันออกเยอะแบบนี้ ตักน้ำมันออกพักไว้ใช้ต่อได้ค่ะ ทอดต่อจนกากหมูของเราเหลืองสวยแบบนี้นะคะ ตักขึ้นพักไว้ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ ของพี่น้ำมันค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวจะตักออกไว้อีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ น้ำมันมีเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าเราใช้ไฟอ่อนน้ำมันหมูจะสามารถเก็บไว้ทำอาหารต่อได้นะคะ เอาน้ำมันเหลือประมาณนี้ค่ะ ใส่กากหมูเมื่อกี้ลงไปทอดนะคะ ตอนนี้ใช้เป็นไฟแรงเลยค่ะ ใส่กากหมูทั้งหมดลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมที่สับไว้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ใช้เป็นไฟแรงให้เพื่อนๆคนตลอดเวลานะคะ ยิ่งถ้าใส่กระเทียมลงไปแบบนี้คนให้ทั่วถึงค่ะ สังเกตดูสีของกระเทียมด้วยนะคะ อย่าให้เหลืองมากนะคะ เอาแค่เหลืองอ่อนๆก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเอาขึ้นมาพักเขาจะเหลืองเข้มขึ้นอีกนะคะ ถ้าเราเอาเหลืองมากไปเดี๋ยวออกมาจะเป็นรสขมนั่นเองค่ะ ได้สีตามต้องการแล้วนะคะ ของพี่จะเทแยกไว้เลยค่ะ แต่จะใช้ทั้งสองอย่างอยู่นะคะ แยกกากหมูไว้ที่หนึ่ง น้ำมันเจียวไว้ที่หนึ่งค่ะ นี่เลยค่ะ แยกไว้แบบนี้นะคะ พอเย็นแล้วสีก็จะเข้มขึ้นกว่านี้นิดหน่อยค่ะ แต่ไม่ขมนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการผสมส่วนของข้าวกั้นจิ้นนะคะ ในนี้มีใบตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ และก็เลือดหมูสดๆนะคะ ใส่ลงไปปริมาณตามที่ขึ้นให้ค่ะ จากนั้นใส่ถุงมือนะคะ ขยำแบบนี้ค่ะ ขยำไปเรื่อยๆนะคะ จนไม่มีกลิ่นคาวค่ะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เลือดจะได้ไม่เป็นก้อนเวลาเกาะติดกับเม็ดข้าวนั่นเองค่ะ ถ้าใครขี้เกียจขยำแบบนี้ใส่เครื่องปั่นรวมกันได้นะคะ แล้วก็กรองเอาค่ะ นี่นะคะ พอขยำได้ที่แล้วเราก็กรองเอาส่วนของใบมะกรูดใบตะไคร้ออกเลยค่ะ กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วมาปรุงรสกันนะคะ เป็นซีอิ๊วขาวกับซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ส่วนใครที่อยากจะใส่ผงชูรสหรือว่าผงปรุงรสต่างๆ ก็ให้ลดส่วนของซอสลงเอาเองนะคะ พอปรุงรสเสร็จเรียบร้อยของพี่จะใส่ส่วนของสันคอหมูบดลงไปนะคะ ส่วนมากทั่วไปเขาก็จะไม่ค่อยใส่กันค่ะ น้อยมากนะคะที่เขาจะใส่เนื้อหมูบดลงไปค่ะ ในสูตรของครัวบ้านๆจะใช้เป็นสันคอหมูบดนะคะ เวลาทานจะมีความนุ่มอร่อยของเนื้อหมูด้วยค่ะ ข้าวสวยที่ใช้นะคะ 1 กิโลครึ่งค่ะ เนื้อสันคอหมูพี่ใช้ไป 700 กรัมนะคะ ค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องนวดแรงนะคะ เอาให้ส่วนผสมและก็เนื้อหมูเข้ากันอย่างทั่วถึงก็พอแล้วค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะนำไปห่อนึ่งกันเลยค่ะ การห่อนะคะก็ง่ายๆค่ะ พี่ก็ใช้เป็นใบตองนะคะ ห่อตามความต้องการของแต่ละคนเลยค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ ครัวบ้านๆไม่มีความสามารถในการประดิษฐ์ประดอยนะคะ ก็จะห่อแบบนี้เลยค่ะ เอาง่ายๆห่อเดียวอิ่มนะคะ ถ้าใครจะทำเป็นห่อเล็กๆก็ได้ค่ะ ถ้าจะเอาความสวยความงามจากการห่อพี่ต้องไปฝึกอีกเยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเอาแบบนี้กันเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากแต่เราเน้นความอร่อยนะคะ นี่เลยค่ะ มัดด้วยตอกแบบนี้นะคะ ห่อไปจนเสร็จแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปนึ่ง 30 นาทีนะคะ ตอนนี้นึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนสุกเลยค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟแบบอร่อยๆค่ะ นึ่งสุกร้อนๆนะคะ กากหมูกระเทียมเจียวพร้อมกับพริกแห้งคั่วค่ะ แล้วก็จะมีแตงกวาผักชีต้นหอมนะคะ โรยลงไปตามชอบได้เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยกากหมูกระเทียมเจียวค่ะ ของพี่จะจัดหนักจัดเต็มนิดนึงนะคะ แต่รับรองความอร่อยค่ะ ใครได้ลองชิมต้องติดใจแน่นอนนะคะ โดยปกติแล้วข้าวกันจีนทั่วไปจะไม่มีกากหมูให้นะคะ มีแค่น้ำมันกระเทียมเจียว ผักชีต้นหอม และแตงกวาเท่านั้นค่ะ ถ้าใครเห็นสูตรนี้แล้วอยากรู้ว่าอร่อยจริงไหมลองทำกันดูนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ยังไงถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลากันเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ